ปีนักษัตรใดที่ช่วงนี้หมดไฟหมด passion ราศีต่อไปนี้ใช่ราศีของคุณหรือไม่ ปีนักษัตรที่ช่วงนี้หมดไฟได้แก่ปีขาล รู้สึกถึงพลังที่กำลังหดหายไปเยอะ หรือขาดแรงบันดาลใจ ความคิดความอ่านมักผิดเพี้ยนไปจากคนรอบข้าง ควรคิดทบทวนความผิดพลาดเก่าๆ เพื่อเอามาเป็นประสบการณ์ สำหรับคนโสด ระวังเจอรักลวง วิธีแก้เคล็ดเสริมดวง ใส่จี้กังหัน ไปสักการะพระยาพิชัยดาบหัก และบูชาเทพหนุมาน ปีต่อมาเป็นปีชวด หากรอคอยจะเกิดการคลาดเคลื่อนและถูกเลื่อนออกไป สิ่งที่หวังจะได้กลับพลิกล็อก ทำให้เกิดความท้อถอย ต้องใช้ความอดทน อดกลั้น ต่อคำยั่วยุจากคนรอบข้าง ให้ปล่อยผ่านไป ไม่ปะทะดีที่สุด เพราะจะเกิดเหตุการณ์แค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แก้เคล็ดเสริมดวง โดยจุดเทียนเสริมดวง ปิดทองพระประธาน ไหว้ศาลหลักเมือง และใส่เครื่องประดับที่เป็นรูปดาวที่มีรัศมีเป็นแฉกๆ และปีนักษัตรสุดท้าย ปีนักษัตรปีจอ ในช่วงนี้สมองไม่ค่อยแล่น หรือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ทำดีแต่มักจะถูกชิงผลงานตัดหน้าไป แม้หุ้นส่วนก็มีปัญหาเสียเปรียบ แก้ไขโดยฟังหูไว้หู ก่อนจะตกลงเรื่องผลประโยชน์กับใคร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หางานอดิเรกทำแก้เซ็ง แถมเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้ด้วย วิธีแก้เคล็ดเสริมดวง ห่มผ้าพระประธาน ร่วมบริจาคเงินสร้างสะพาน และใส่เครื่องประดับทำจากปะการัง หากช่วงนี้คนรู้สึกหมดไฟแล้วก็รีบหาแรงบันดาลใจ แล้วคุณจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปค่ะ